หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันนะคะเด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ
เจ็ดวัน เจ็ดวัน
ใช่แล้วค่ะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ด
เจ็ดวัน
วัน เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนกันหน่อยดีไหมคะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ว่า แต่ละวันนั้น มีสีประจำวันอะไรบ้าง
อือฮึ
แต่
พูดภาษาอังกฤษด้วยนะจะได้รู้
ต้องช่วย ด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วไปทบทวนกันเลย
ลูกเกดอยู่ที่จมูก
Sunday วันอาทิตย์
Sunday สีแดง
วันอาทิตย์สีอะไรนะคะเด็กๆ
สีแดง
ใช่แล้วค่ะ
Sunday
วันอาทิตย์สีแดง Monday
Monday
วันจันทร์
วันจันทร์สีเหลือง
สีอะไรนะคะเด็กๆ
สีเหลือง
เก่งมากค่ะ วันจันทร์ สีเหลือง
รู้ไหมว่ามัน
Tuesday วันอังคาร
Tuesday วันอังคาร
สีอะไรนะคะเด็กๆ
สีชมพู ชมพู
เก่งมากเลยค่ะ
ก็คือ
พิง
วันอังคาร
pink
สีชมพู Wednesday วันพุธ
Wednesday วันพุธ
สีอะไรนะคะเด็กๆ
สีเขียว
เก่งมากเลยค่ะ วันพุธ สีเขียว Thursday
Thursday
วันพฤหัสบดี เอ๊ะช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ
สีส้ม
สีอะไรนะ
สีส้ม
เก่งมากเลยค่ะ วันพฤหัสบดี สีส้ม Friday วันศุกร์
Friday วันศุกร์
เด็กๆจำได้ไหมคะ วันศุกร์สีอะไรคะ
สีฟ้า
เก่งมากค่ะ วันศุกร์สีฟ้า Saturday วันเสาร์
Saturday สีม่วง
สีอะไรนะคะเด็กๆ ช่วยคุณครูด้วยนะคะ
สี สีม่วง
เก่งมากค่ะ วันเสาร์สีม่วง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้
ทั้งสองมือ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。